โอ้ตัวยาวนะคะ
มันมันคงประมาณไม่ได้ว่าพุงมันใหญ่กว่าหัวนะ <laughs> ลงไปเลยติดพุง
อืม ตัวอ้วนไง
เขาไม่รู้ตัวเขาไม่
ค่ะ
ไม่
รู้ตัว
เออ
รู้ตัว
เอาเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเหตุเหตุการณ์ที่เกิดจากเด็กวัยรุ่นอายุสิบสี่ปีหนีออกไปจากบ้านคุณแม่ก็เลยอยากจะไปตามหาโดยชักชวนแม่ของเพื่อนลูกสาวคนอื่นๆไปช่วยกันตามหาแต่ทีนี้เกิดไปทะเลาะค่ะไปมีปากเสียงของคุณลุง คุณลุงเนี่ยเป็นลุงของเด็กที่เขาให้ไปอยู่ด้วยนะคะเนี่ยแล้วลุงเอาปืนมาจ่อยิงเพื่อน
ค่ะ อุ๊ย ขนาดนั้นเลย
เสียชีวิตเลยค่ะ
น้องมิ้น
พี่สอ
นี่ทั้งสวยและทั้งหอมขนาดนี้นี่ต้องมีนัดสำคัญแน่เลยใช่ไหมคะ
น ไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเราเนี่ยนะคะก็ต้องคู่กับกลิ่นหอมอย่างมิ้นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลามีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเองมิ้นแนะนำค่ะน้ำหอม
อืม
Eau de Parfum ของวิเวียนกลิ่นน่ะติดทนนานจริงๆค่ะพี่สอนไม่ใช่เฉพาะมิ้นใช้นะคะน้องแพนเค้กเขมมะนิดก็ใช้น้องบอกว่าชอบทุกกลิ่นเลยเขามีแปดกลิ่นแปดสไตล์เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ งั้นของพี่เนี่ยควรจะเป็นกลิ่นไหนดีคะมิ้น
สีม่วงเลยค่ะพี่สอนค่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยจะหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแอบเซ็กซี่เซ็กซี่ลองดมค่ะชอบไหมคะ
โอ้หอมมาก
หอมมากค่ะวันนี้เนี่ยลุคแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยมิ้นก็ใช้สีชมพูค่ะแต่ถ้าวันไหืนนะคะเราอยากจะเป็นสาวเรียบร้อยนะคะมิ้นก็จะใช้สีส้มค่ะ
อืม อ ม โอ
แต่ถ้าวันไหนมีนัดเดทสำคัญกับคนสำคัญหรือแฟนเราเราก็จะใช้สีฟ้าค่ะตอนนี้นะคะเขามีอีกสี่กลิ่นเป็นคอลเลกชันพิเศษผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเขาเป็นน้ำหอมที่มีหัวน้ำหอมของ
้ ค่ะ
Eau de Parfum จริงๆคือกลิ่นเนี่ยจะหอมติดทนมากๆเลยเพราะเขามี
อืม
oil น้ำหอมเข้มข้น สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้โห
อยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆเลยค่ะซื้อสี่ปกติ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถมเพิ่มให้อีกสี่ได้ไปเลยแปดกลิ่นแต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ภายในห้านาทีนี้มิ้นให้ของแถมอีกสี่กลิ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดซื้อสี่แถมแปดทั้งหมดได้ไปเลยสิบสองขวดจากราคาปกติ สามพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทวันนี้เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่ แอทวิเวียนหนึ่งค่ะ แอทวิเวียนหนึ่งภายในห้านาทีนี้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้
ทำไมเรื่องความแซ่บบิวกิ้นถึงยกให้นิชชิน เพราะมีทั้งรสเผ็ดสไตล์ไก่เผ็ดเกาหลี แซ่บแบบไทย รสกุ้งมังกรผัดกะปิพริกแห้ง และน้องใหม่รสหม่าล่าสไตล์เสฉวน เอกลักษณ์ความอร่อยแซ่บหลากสไตล์ที่โดนใจบิวกิ้นนิชชิน
ออกไปกินอะไรเย็นๆกับเพื่อนก็ก็เจอเรื่องเสียวฟันมาตลอด จนมาเจอกับ Sensodyne Multi Care ดูแลสุขภาพช่องปากถึง ห้า ประการ การเสียวฟันก็ลดลง แถมผมยังได้รับการดูแลถึง ห้า ประการในหลอดเดียว บอกเลยว่า happy มาก Multi Care ไฟว์ in วัน
แชมพูที่ผสานสารสกัดธรรมชาติได้ผลจริงไหม ให้ผมของคุณตัดสิน ด้วยส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Herbal Essence ช่วยบำรุงผมสวยอย่างอ่อนโยน พร้อมช่วยฟื้นบำรุง สัมผัสพลังธรรมชาติกับ Herbal Essence วันนี้
เนสกาแฟซองเนี้ย ดมยังไงก็หอม
เพราะ เนสกาแฟ Blend and Brew หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆ รสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือนใคร
มีซองนี้
ถูกช่วงเวลาก็หอม
เนสกาแฟ Blend and Brew
โยเกิร์ตเมจิบัลแกเรีย
แบบขวดเข้มข้นแบบถ้วยเนียนนุ่ม
ขวดถ้วยขวดถ้วย ดีทั้งคู่นั่นแหละ เพราะมีจุลินทรีย์ดี แอล บี แปดสิบเอ็ด แบบขวดหรือถ้วยก็มีประโยชน์ทั้งคู่ ใหม่ Wall's Blast Salted Caramel Almond อร่อยกับช็อกโกแลตอัลมอนด์เวเฟอร์บอลและซอสคาราเมล รวมทุกความอร่อยไว้ในแท่งเดียว ใหม่ Wall's Blast Salted Caramel Almond อร่อยไม่ซ้ำทุกคำที่กัด
ทำไมทุกคนต้องใช้สบู่ ทำไมทุกคนต้องใช้ยาสีฟัน ทำไมทุกคนต้องใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดตา
เริ่มต้นมันก็ลำบากทุกยุคอะ
Ocusoft ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดรอบดวงตาโดยเฉพาะ ช่วยขจัดสิ่งสกปรกอย่างอ่อนโยน
อาบน้ำทุกวัน แปรงฟันทุกวัน แล้วอย่าลืมใช้ Ocusoft ทำความสะอาดรอบดวงตาทุกวันนะคะ
Ocusoft แลควิต้ามีประโยชน์แลควิต้ามีโปรตีนและใยอาหาร
แลควิต้ามีวิตามินเกลือแร่แลควิต้ามีโอเมก้าสาม
แลควิต้ามีโคเอนไซม์ คิว
แลควิต้ามีแอลคานิทีนแลควิต้าดื่มได้ทุกวัน
ร่างกายที่ดีมีค่ายิ่งกว่าเงินทองหรือทรัพย์สินใดๆ แลควิต้าให้โปรตีน สิบสี่ กรัม มีวิตามินเกลือแร่สูงหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีแอลคานิทีน โคลีน โคเอนไซม์คิวเทน โอเมก้าสาม ใยอาหารอีกด้วย อร่อย แลควิต้าไม่มีคอเลสเตอรอล
ผมจะบู๊สู้รังแค หรือจะนุ่มลื่นสวย ทำไมต้องเลือก ลองเคลียร์ใหม่สูตรเจล พร้อมส่วนผสมของน้ำมันดอกทานตะวัน ซึมซาบลึกช่วยขจัดรังแค ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมให้นุ่มลื่นสวย ผมนุ่มสวยสยบรังแค ครบจบเคลียร์
แปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีติดตามข่าวกันต่อเลยนะคะ ไปดูเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สิบสี่ ปีหนีออกจากบ้านทีนี้กลุ่มเพื่อนเป็นห่วงค่ะเป็นห่วงก็เลยพากันไปตามหา
อืม
แต่ไปกันเองเด็กๆไม่ได้ ก็เลยขอให้แม่ของเพื่อนเนี่ยเป็นคนขับรถไปส่งปรากฏว่าไปเจออยู่ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งแล้วไปมีปากเสียงกับคุณลุงของเด็กนะคะ
อืม
คุณลุงถึงขั้นหัวร้อน ยิงใส่แม่ของเพื่อนน่ะที่เป็นคนขับรถพาไปส่งอ่ะจนเสียชีวิตนะคะ ไปดูวินาทีสังหารค่ะ
คนนี้คือคนยิงนะ
ต้องเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปอะค่ะฆ่าคนตายนะคะ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมไปดูดราม่าในวงการการศึกษาไทยกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มีนักเรียนชั้นป หก ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะคะ เด็กเนี่ยไม่ได้เข้าสอบโอเน็ตพร้อมกับเพื่อนๆในห้อง โดยคุณครูเนี่ยให้เหตุผลนะคะว่าเด็กเนี่ยเรียนไม่เก่ง หากเข้าไปสอบจะทำให้คะแนนเฉลี่ยของทั้งห้องเนี่ยได้น้อย งานนี้ผู้ปกครองไม่ยอมค่ะ บุกเข้าไปทวงถามเหตุผลถึงห้องสอบเลยค่ะ
ถามแม่มาถามแม่ว่า ตอนนี้ส่งสนามสอบแล้วลูก
ทำให้คะแนนเฉลี่ยโรงเรียนลดลงอันนี้คือไม่ไหวแล้วนะอืมค่ะ
อืม อืม
อ่ะจะกลายเป็นปมที่อยู่ในใจเด็กอืมแล้วเขาจะไม่ให้คุณค่ากับตัวเองนะคะสงสารเด็กนะคะเอาคุณผู้ชมได้เวลาดูเรื่องเด็ดๆแล้วนะคะเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าปลายนิ้วมือของเธอมีแสงออกมา
อ่ะรอการชี้แจง ค่ะ อืม
โอ้
มันเรืองแสงได้
ค่ะ
และสิ่งที่เรืองแสงออกมาเนี่ยเป็นการแสดง power ออกมาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเธอ
ค่ะ
โอ้
เธอถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วก็เป็นลักษณะไลฟ์สดนะนะคะเอาหลาย
ค่ะ
ค่ะ
คนอยากดูแล้วไปดูพร้อมกันในหัวเขียวข่าวเด็ดค่ะ